กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล วันนี้นะครับแอดมินนะครับมีคลิปที่จะนำเสนอนักเตะที่เป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลของพวกเราและเจเก้นคล็อปต้องการคว้าตัวมาร่วมทัพเป็นอย่างมาก โดยปัจจัยหลักๆนะครับก็คือมิดฟิลด์ในตำแหน่งเกมรับที่ถนัดการเล่นเกมรับและที่สำคัญแย่งบอลเก่งๆและก็วิ่งได้ไม่มีหมดในเก้าสิบนาทีนะครับ คนนี้ตอบโจทย์กับเคเฟรน ตูรามซึ่งในตอนนี้การเจรจาคืบหน้าไปมากแล้วนะครับหลังลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ยกให้เป็นดิวอันดับที่หนึ่งต่อจากการปิดดิวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตอนนี้ตัวของเคเฟรน ตูราม ใจลอยมาที่ลิเวอร์พูลแล้วล่ะครับวันนี้เรามาชมฟอร์มกันเล่นกันหน่อยนะครับก่อนที่จะปิดดิวและก่อนที่จะชูเสื้อนะครับภายในสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนนะครับวันนี้มาจับตาดูฟอร์มเคเฟรน ตูรามนักเตะว่าที่หงส์ตัวใหม่ของลิเวอร์พูลรวดเร็วถึกบึกบึนแย่งบอลเก่งเซนส์ฟุตบอลสูงเราไปชมกันเลย